มาจัดสภาพจัดทรงดรีมเชงของเราสักนิดนึงนะฮะ เราจะเอารถไปแข่งกับพี่อาร์มพันลำที่สนามช้างนะครับ งานบุรีรัมย์พันเมตรนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราจะยึดกันแบบไหนและใส่ยังไงเนาะให้มันสวยงามนะทุกคนนะ เอาไปใช้เอาไปทำตามได้เดี๋ยว โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม นะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะมาจัดสภาพจัดทรงดรีมเชงของเราสักนิดนึงนะฮะเราจะเอารถไปแข่งกับพี่อาร์มพันลำที่สนามช้างนะครับ งานบุรีรัมย์พันเมตรนะครับน้องๆเออมานี่ นะฮะตอนนี้รถเราก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่นะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาจัดใส่แล้วก็อันนี้ก็ ซื้อมาใหม่นะครับทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็น จานจานฉายเนาะเขาเรียกฝาครอบจานฉายนะที่มันจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าเนี่ย เออนะฮะ นี่นะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราจะยึดกันแบบไหนและใส่ยังไงเนาะให้มันสวยงามนะทุกคนนะ เอาไปใช้เอาไปทำตามได้เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า ใส่แล้วมันจะสวยขนาดไหนนะฮะนี่สำหรับบัตรลมของเรานะฮะนี่ เอาเป็นสีเขียวนะทุกคนนะเพราะว่ากลางคืนนะครับถ้ารถเราดำแล้วนะทุกคน แล้วมันไม่มีสีสว่างสว่างนะครับมันจะไม่เด่นนะทุกคนนะเราจะเอาเด่นไว้ก่อนนะทุกคน ตูดไม่แน่ใจนะครับมันทำสีไม่ทันนะครับ ก็อาจจะเอาสีแดงนะครับถ้าถ้าถ้าใส่ถ้าพี่อาร์มใส่นะถ้าพี่อาร์มไม่ใส่เราก็ไม่ใส่เหมือนกันนะทุกคนนะเออ สำหรับยางนะครับนี่สี่สิบห้า แปดสิบ สิบเจ็ดยางหลังเหมือนกันครับยางหลังห้าสิบนะครับ เหมือนกันนะฮะล้อเล็กๆเอาไว้วิ่งจัดทรงสวยๆ นะทุกคน อ่า นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอจัดทรงเสร็จแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็รอไปบุรีรัมย์เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ทุกคนดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะทุกคนไป มาทุกคนนะตอนนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไง ใส่กิ้งกิ้งกิ้งเลยโหถ้าแบบนี้ทำเป็นแว่นตานะทุกคนนะ เอายางยืดมาใส่ตรงนี้นะ โอ้เชื่อได้ความ
แว่น
เท่วะ
แว่นมอ
เท่แล้ว <laughs> มานี่วิธีวิธีใส่ของผมนะหน้าดีมแล้วผมจะเจาะด้านข้างเห็นไหม มันจะมีรูหลบอยู่ตรงเนี้ย เออเนี่ยมันจะมีรูหลบอยู่ตรงเนี้ย เป็นเป็นเป็น slope อะเราเราเจาะยึดเลยกับหน้ากากนะ ข้างบนด้วย ข้างบนเจาะทั้งหมดสามรูเจาะอันนี้รูหนึ่งเจาะไอจานสายสองรูทุกคนนะ อ่าเจาะจานสายสองรูนะครับ มา มาส่วนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวมามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ่าปามาดูใกล้ๆเออ
เอาสิ เพราะว่าผมไก่เลย
ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ผมเจาะตรงนี้นะครับ นี่ดูด้านล่างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น นี่เลยนี่ฮะ เจาะตรงนี้นะครับ สองที่นะทุกคนเจาะสองที่เหมือนกันเลย แล้วก็เจาะตรงนี้อีกที่หนึ่งร้อยกับตรงเนี้ย ทุกคนเหมือนกันฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีช่องว่างตรงเนี้ย ผมเอาจริงผมไม่อยากเจาะข้างบน งานมันจะไม่สวย จริง ๆ มันต้องเจาะแหละ เจาะเพื่อยึดแบบเนี้ย ทุกคน ให้มันสนิทแต่แบบมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องหาสติกเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งมาติดตรงนี้นะครับ ผมไม่อยากเจาะนะ ถ้าอย่างสติกเกอร์เราลบได้แต่ถ้าเจาะก็คืองานมันจะเสียเลยนะทุกคนนะ เออ นี่นะ มันก็จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้องๆมีวิธีการนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ว่าจะติดกันแบบไหนเนาะ มาเดี๋ยวเรามาใส่ตรงหน้ากากกันนะ ช่วงนี้ผมต้องใส่หมวกนี่นะครับ ป้องกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวท้อง เดี๋ยวท้องนะฮะ อันนี้ นี่หน้ากากของเรานะครับ เราใส่กันไปเลยนะฮะ นี่ทรงมันก็จะมาประมาณนี้ นี่ยังไง ได้ไหมปั๊มได้เนาะ เออ เราก็จะใส่น็อตเฮงสกูนะครับ นี่น็อตเฮงสกูนะครับ สวยไหม นี่เรียบๆเลยนะทุกคนนะ มาเรามาใส่น็อตกันนะครับ ตอนนี้ก็จัดจัดทรงอ่าจัดทรงมาพอสมควรแล้วจัดจัดทรงเกือบได้แหละนะอ่านี่นะครับ นี่ยังไงสวยไหมใส่กิ้งเลยใส่ไหมปั๊มได้เนาะทรงมันได้อยู่เนาะเออ นี่ครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยกยกหัวขึ้นสูงหน่อยนะ คร่าวๆชุดบนก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆยังไม่เห็นนี่นี่ผมก็ใส่ตรงนี้ด้วย ฝาครอบฝาครอบเนี่ย น้องน้องน้องปอนเราอยากเจอขนาดนั้นอ่ะเออโอ้โหไอ้ล้อก็ยังไม่มีเลย นี่นี่นี่ทุกคนใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ขับเคลื่อนล้อเดียวเลย
มันก็จะสั่นๆหน่อยเนาะ เอาไว้เป็นแบบทางของ aerodynamic นะการระบายลมที่รวดเร็วนะครับทุกคนลมมาปั๊บส่วนหนึ่งเจิดขึ้นนะทุกคนเนาะโดนตรงนี้เจิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็แหวกเข้าข้างในเนาะ แล้วก็ออกตรงนี้อ่า aerodynamic นะครับ ยอดเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูบังลมของเรานะครับทุกคน บังลมของเราตอนแรกจะทำเป็นสีดำนะครับซึ่งทุกคนก็รู้ว่าสัปดาห์นี้ ครึ้มตลอดไม่มี แดดเลยนะทุกคนนะมีมีแป๊บเดียวเนาะส่วนเราก็ไม่มีตู้อบอะไรเนาะเราก็เลยเออ เอาแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะเอาสีเขียวเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืน มันกลางคืน ไฟมันมันมืดนะเราแข่งกลางคืนนะทุกคนนะมันจะได้สว่างสว่างเนาะทุกคนนี่ บังลมมันก็จะเข้าทรงประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะเออ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่บางคนผมก็เห็นเขาตัดเนาะ ตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็ของผม น่าจะยังไม่ตัดเนาะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้ทำสีดำน่าจะสวยเก็บงานอีกนิดเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นรอยไหม้ของการดัดเนาะ ไม่มีไม่ผมไม่มีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไดร้อนนะทุกคนก็เลยต้องใช้อันนี้ใช้ไฟดัดนะครับมันก็จะดำๆหน่อยนึงเนาะเป็นไงความ เขียวดำได้อยู่เนาะ
สุดยอด เออ
เขียวดำท้ายแดงรถดีเกชัดๆ มันจะได้เข้ากับติ๊กเกอร์อะเขาได้เข้าติ๊กเกอร์นายมะตูมนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแค่เดี๋ยว ใส่ตัวนี้เสร็จใส่ท้ายเสร็จเดี๋ยวเรามาดูทรงหล่อๆอีกรอบนึงทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเวลาประกอบอีกนิดนึงนะทุกคนไป มาทุกคนนี่ นายเหลี่ยมปะ คันเหลี่ยมก็ติ๊ก
บ่บ่ปานไหน
อ้าวติ๊กติ๊กติ๊กต่ออะไรนะโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว่าแต่คุ้มตาบ่แหละ
<laughs> เอามาเออย่าเจ้าของนายเหลี่ยมนะนี่ทุกคนเป็นไงทรง ทรงประมาณนี้นะฮะอ่า ทรงประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูไป อินเสิร์ตที่เราลงไปสวยไหมสวยนะเออเสร็จแล้วนะครับทรงก็จะประมาณนี้นะที่เราจะเอาไปวิ่งสนามบุรีรัมย์พันเมตรนะครับไหวไม่ไหวท้ายอบตอ่ะทุกคนสู้เปล่าท้ายพระนครอ่ะสู้หรือเปล่านะเออขี้โม้จริงๆอ่ะพูดไม่สู้เขานะเออมา นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เราเราเก็บนะครับเป็นน็อตของเฮงสกูนะครับผมนี่ใช้น็อต เฮงสกูนะครับยึดสามตัวเนาะ ตัวนี้ตัวล่างไม่โดนไม่โดนท่อนะไม่โดนท่อนะเออยังยังมีช่องว่างอยู่นะครับทุกคน นะส่วนมากผมจะเก็บน็อตของเฮงสกูทั้งหมดเลยนะทุกคนนะเออนะเก็บน็อตของเฮงสกูทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสายไฟน่าจะมีสายไฟบลูทูธขายอยู่นะคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองมองมองหานะครับสายไฟบลูทูธมาใส่นะครับทุกคนอ่าเพราะว่าอันนี้เป็นสายเดิมอยู่นะครับ ยังลกๆอยู่นะทุกคนนะ ท่อก็เป็นท่อของ นายมะตูมนะฮะทุกคนสามารถเข้าไปติดตาม YouTube ได้นะฮะทุกคนเขาก็จะมีท่อแบบนี้ให้ฟังอยู่นะทุกคนนะเบอร์รถคันนี้คันเดียวเลยเนี่ยเออท้ายเป็นท้ายแดงนะทุกคนนะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราจัดทรงเป็นลิเกเต็มตัวนะ <laughs> เป็นท้ายแดงปั๊มปั๊มนี้ว่าเป็นยุงใช่ไหมอ่ายุงกินเลือดเสร็จมาใหม่ทุกคนนะเออดากแดงดากแดงตรงท้ายแดงจะเข้ากับโช้คของ เอส พี เอ็น โช้ค เอส พี เอ็น ตอนนี้ผมปรับแล้วนะทุกคนนะปรับไม่โช้คมันเด้งมันมันมันเด้งอันนี้แล้วนะทุกคนนะ ดู มันจะมันมันจะมันจะยืดช้าทุกคนมันมันจะเด้งช้า มันจะช่วยเรื่องของการออกตัวถ้าปรับสุดเลยมันแข็งไปนะเวลา เวลาผมขี่ออกไปในในในพันเมตรอ่ะผมคิดว่าตอนที่จังหวะมันเด้งอ่ะแล้วเราเปิดคันเร่งอ่ะ ส่วนหนึ่งของล้อมันจะไม่จับถนนนะทุกคนคล้ายๆแบบมันกระเด้งกระเด้งไปอ่ะมันทำให้รถเราช้านะครับมันแข็งเกินก็ดีแต่ว่ามันจะทำให้รถเราช้านะทุกคนนะเราก็ เลยปรับให้มันนิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะทุกคนนะเออนะครับ ประมาณนี้ส่วนการออกตัวนะครับล่าสุดก็ได้ไปซ้อมนะครับเป็นวันที่สองนะฮะต้องบอกว่าผมซ้อมออกตัวแค่สองวันนะทุกคนนะ วันวันเว้นวันด้วยนะเพราะวันต่อมามันฝนตกเนาะแล้วไปอีกวันหนึ่งอากาศชื้นมากแต่รถเราก็พอจะวิ่งได้อยู่นะทุกคนนะก็ออกตัวได้นะครับในระดับหนึ่งนะฮะ ดีไม่ดีเดี๋ยวรอรอดูสนามช้างนะเพราะว่า ต้องบอกเลยว่าผมแอบไปดูพี่อาร์มพี่อาร์มนะพี่อาร์มเขาออกตัวเก่งมากแล้วก็เขามีซ้อมใส่ไฟด้วยนะทุกคนนะซึ่ง นายมะตูมไม่เคยได้ออกตัวใส่ไฟเลยไม่เคยไม่มีด้วยนะทุกคนนะ เราก็อาศัยไปยืนดูอยู่อยู่หลังสนามแล้วกันนะครับว่าเขาออกแบบไหนแล้วก็ แข่งกันอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่า ผมก็มั่นใจ ในรถของผมแต่ไม่มั่นใจในตัวเอง อ่ารถรถเพราะว่ารถไม่ค่อยได้ขี่ไม่ค่อยช้ำนะทุกคนนะอ่าไม่ค่อยขี่ไม่ค่อยช้ำแล้วก็ไม่แกะโอเวอร์ฮอน ทำมาแบบไหนจะกี่เดือนมาก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแกะนะครับ ไปบล็อกนี้เลยทุกคนนะเรามารอดูว่าไหวไม่ไหวจะได้กี่นาทีก็เดี๋ยวเราติดตามมันทุกคนนะ ถังมีเนียมน้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันสนามนะคิดว่า อี แปดห้า ผมใช้ อี แปดห้า ก็อาจจะได้ดูดน้ำมันเก่าออกนะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมมันทุกคนนะ วันที่ไป เพื่อนๆนะครับฝากรับชมไลฟ์สดด้วยนะครับส่วนใครที่อยู่สนามก็ฝากทักทายได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาติ๊กเกอร์ไปด้วยนะครับผมฝากติ๊กเกอร์ติดรถสวยๆของ น้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ประมาณนี้กล่อง เอ พี ไอ เรานะฮะ วันวันที่จะไปเดี๋ยวคงต้องถอดกล่องไว้ก่อนนะกลัวมีคนมามาขันขันเล่นนะทุกคนนะวิ่งไม่ได้เลยนะอ่าก็เสร็จประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะทุกวันแข่งเราเราเราจะเอาภาพบรรยากาศในสนามมาให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอไปชม ภาพจาก GoPro ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาทำที่ยึดยึด GoPro ไม่รู้จะยึดตรงไหนทุกคนนะเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าที่สนามช้างบุรีรัมย์ ไป